สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับทีเด็ดเฮียซันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอล 2 คู่นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 เดือนกรกฎาคม 2564 ก็ก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอล 2 คู่นี้กันนะครับก็ขอฝากไว้นิดหนึ่ง สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับเพื่อรับทีเด็ดเพิ่มเติมอีกวันละ 2 คู่ ก็แอดไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะครับที่ sun99ms นะครับ และสำหรับใครที่ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ i99ms การเงินมั่นคงฝากถอนโอนเร็วไม่เกิน 5 นาทีแน่นอนนะครับ ก็ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับขอฝากอีกหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับช่องทีเด็ดเฮียซันนะครับช่องนี้นะครับช่องหลักก็โดนแบนอยู่นะครับไม่สามารถลงคลิปได้นะครับ ก็ได้สร้างช่องใหม่ขึ้นมานะเป็นช่องทีเด็ดเฮียซัน V2 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามไว้ให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ คู่แรกนะครับเป็นชาร์ปบอกนะครับเจอกับโมนะครับ ตอนนี้นะโมอยู่อันดับ1นะครับชาร์ปบอกอยู่อันดับที่11โมแข่ง11ชนะ8เสมอ2แพ้ไป1แต้มมีอยู่26แต้ม ชาร์ปบอกแข่ง9ชนะ2เสมอ3แพ้4แต้มมีอยู่9แต้มนะครับ ก็มาดูกันที่สถิตินะครับที่พบกันล่าสุดนะครับ สถิติที่พบกันล่าสุดนะครับ10นัดนะครับเป็นชาร์ปบอกชนะ3นะครับเสมอ4แพ้3นะครับ2นัดหลังสุดก็เป็นโมนะครับที่ชนะ2นัดติดนะครับ ในเดือนที่แล้วก็ชนะไป 4-1 ปลายปีที่แล้วก็ชนะ 5-0 นะครับ ก็มาวัดกันที่ฟอร์มล่าสุดกันหน่อยนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับของชาร์ปบอกนะครับชนะ2เสมอ1แพ้ไป3นะครับฟอร์มในบ้านก็ชนะ1เสมอ3แพ้2ล่าสุดเลยก็แพ้วาเลเรนก้านะครับ 4-1 แล้วก็แพ้ไวกิ้ง FK 2-1 นะครับ ทางฝั่งของโมนะครับ6นัดหลังสุดนะครับ6นัดหลังสุดโมยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ5เสมอ1นะครับ ถ้าคิด5นัดหลังก็ยังไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับชนะรวดเลยนะครับและทุกนัดนะครับเช็คมานะครับเช็คดูนะครับก็ยิงไม่ต่ำกว่า2ลูกนะครับโมนะครับและเสียประตูไปแค่3ลูกเท่านั้นนะครับ ล่าสุดเลยก็ชนะสตอมก็อดเซ็ทไป 3-0 ชนะโบโดกิมไป 2-0 นะครับ ก็แซงนะครับขึ้นมาเป็นหัวตารางนะครับโมนะครับตอนนี้นะครับ ก็สำหรับข้อมูลของทั้ง2ทีมนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเรื่องตัวนักเตะ ก็ยังไม่มีข่าวคราวใดๆเข้ามานะครับ ก็หาได้ประมาณนี้นะครับก็มาเพิ่มความมั่นใจกันเรื่องราคาแฮนดิแคปแล้วกันนะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดให้โมนะครับต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำทางฝั่งโมอยู่ที่ 0.98 และจ่ายทางฝั่งชาร์ปบอกอยู่ที่ 0.92 นะครับทางเบส365เปิดมาแบบนี้นะครับ ก็มาเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะครับ เพิ่มทางหน้างานเลยนะครับทางหน้างานนะครับจ่ายให้โมนะครับ 1x2 นะครับจ่ายให้โมอยู่ที่ 1.80 และจ่ายให้ชาร์ปบอกอยู่ที่ 4.29 นะครับ เรทราคาน้ำนะครับจ่ายให้ชาร์ปบอกนะอยู่ที่ 0.90 นะครับและจ่ายให้โมอยู่ที่ 0.98 นะครับ ในราคาครึ่งควบลูกนะครับ ตอนแรกนะครับที่ผมเช็คนะครับก่อนหน้าที่จะลงคลิปนะครับตอนที่ไปเช็คข้อมูลมาอีกหน่อยนะครับ ก็น้ำไม่อยู่ที่90นะครับน้ำอยู่ที่88นะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น90แล้วนะครับทางชาร์ปบอกนะครับ ก็มาดูกันที่ correct score นะครับ correct score นะครับจ่ายเรทต่ำสุดคือเสมอกัน 1-1 นะครับจ่ายอยู่ที่ 7.94 นะครับ แล้วก็เป็น โมนะครับชนะ 1-0 จ่ายอยู่ที่ 8.82 และโมชนะ 2-1 จ่ายอยู่ที่ 9.1 นะครับและโมชนะ 2-0 จ่ายอยู่ที่ 9.65 นะครับ ก็เรทตัวเลขนะครับทั้งหมดนะครับเอียงมาทางฝั่งโมนะครับและส่วนใหญ่นะครับเรทต่ำสุดก็คือเสมอกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ทางเรทราคาน้ำนะครับ เรทน้ำแล้วก็เอียงไปทางฝั่งชาร์ปบอกนะครับแต่ก็ไม่มากนะครับแต่เรทเสมอต่ำสุด อาจจะออกหน้าเสมอก็ได้นะครับหรือโมนะครับอาจจะชนะไม่ถึงแต้มต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแต่ถ้าเทียบกับฟอร์มล่าสุดนะครับก็โมก็ถือว่าดูดีนะครับยิงไม่ต่ำกว่า2ลูกเลยนะครับทุกนัดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ต้องเลือกเชียร์โมต้องเลือกเชียร์โมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทั้งฟอร์มทั้งตัวเลข correct score หรือตัวเลขต่างๆก็เอียงไปหาทางฝั่งโมทั้งหมดเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทัศนะส่วนตัวนะครับขอเชียร์ไปที่โมแล้วกันนะครับที่ ครึ่งควบลูกนะครับน้ำ98นะครับน้ำเกือบเต็มนะครับก็จัดกันไปนะครับ มาคู่ที่2นะครับวาเลเรนก้านะครับเจอกับสตอมก็อตเซตนะครับวาเลเรนก้าแข่ง11ชนะ5เสมอ4แพ้ไป2แต้มมีอยู่19แต้มนะครับสตอมก็อตเซตนะครับแข่งไป9นะครับชนะ3เสมอ2แพ้4นะครับแต้มมีอยู่11แต้ม สถิติที่พบกันล่าสุดนะครับ10นัดนะสตอมก็อตเซตนะครับชนะ4เสมอ2แพ้ไป4นะครับนัดล่าสุดเลยก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์2021นะครับ เสมอกันไป 1-1 และปลายปีที่แล้วก็จะเป็นวาเลเรนก้านะครับชนะ 2-0 นะครับ ทีนี้มาดูทางฝั่งของฟอร์มล่าสุดนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับว่าสตอมก็อตเซตนะครับ6นัดชนะ2เสมอ1แพ้ไป3นะครับ ฟอร์มในบ้านก็จะชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับ ล่าสุดเลยก็แพ้โมไป 3-0 ชนะซานเดมยอดไป 4-0 นะครับ ทางฝั่งของวาเลเรนก้านะครับใน6นัดนะครับชนะ3เสมอ2แพ้ไป1นะครับ วาเลนก้าฟอร์มถือว่าดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ4นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดก็ชนะชาร์ปบอกไป 4-1 ชนะสตาร์เบตไป 2-0 เสมอโบโดกิม 1-1 นะครับ ก็สำหรับข้อมูลของทั้ง2ทีมก็จะประมาณนี้นะครับมาดูกันที่ราคาแฮนดิแคปนะครับราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดให้วาเลเรนก้านะครับต่อเสมอควบครึ่งนะครับจ่ายน้ำทางฝั่งวาเลเรนก้าอยู่ที่ 0.82 และจ่ายทางฝั่งสตอมก็อตเซตอยู่ที่ 1.08 นะครับ เรทหน้างานนะครับ หน้างานก็เปิดมานะครับตอนนี้ขยับมาเป็นครึ่งลูกนะครับสำหรับ หน้างานตัวนี้นะครับ ก็ 1x2 จ่ายให้ทางฝั่งวาเลเรนก้านะครับอยู่ที่ 2.09 นะครับและจ่ายให้ทางฝั่งสตอมก็อตเซตนะครับอยู่ที่ 3.30 นะครับ ตอนนี้เรทขยับขึ้นมานะครับจากให้วาเลเรนก้าต่อ เสมอควบครึ่งนะครับเปลี่ยนมาเป็นครึ่งลูกนะครับตอนนี้ จ่ายน้ำทางฝั่งสตอมก็อตเซตนะอยู่ที่ 0.82 และจ่ายทางฝั่งวาเลเรนก้านะครับน้ำแดงนะครับอยู่ที่ 0.94 นะครับ มาดูกันที่ correct score นะครับ เรทต่ำสุดนะครับจ่ายให้ เสมอ 1-1 นะครับจ่ายอยู่ที่ 7.98 นะครับและเป็นวาเลเรนก้าชนะ 2-1 จ่ายอยู่ที่ 9.58 นะครับและชนะ 1-0 จ่ายอยู่ที่ 10 ต่อ ชนะ 2-0 จ่ายอยู่ที่ 12 ต่อนะครับและสตอมก็อตเซนครับชนะ 1-0 จ่ายอยู่ที่ 13 ต่อนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับ ราคาน้ำครึ่งลูกนะครับแฮนดิแคปนะครับก็เอียงมาทางฝั่งสตอมก็อตเซตนะครับแต่ถ้าเทียบกับ ฟอร์มล่าสุดของวาเลเรนก้านะครับผมมองว่าฟอร์มล่าสุดนะครับเริ่มดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวาเลเรนก้านะครับ ก็4นัดหลังมานี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับและข้อมูลทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ชอบทีมไหนก็จัดกันได้นะครับหรือความคิดเห็นขัดแย้งกันยังไงนะครับก็สามารถ ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ ก็ถ้าถามทัศนะส่วนตัวนะผมคิดว่าวันนี้ผมชอบไปที่วาเลเรนก้านะครับก็กันพลาดไว้หน่อยนะครับต่อไปในราคาเสมอควบครึ่งก็พอนะครับน้ำ80นะครับ น้ำอยู่ที่ 0.80 นะครับก็สำหรับคู่ที่2วาเลเรนก้านะครับ สรุปนะครับ คู่แรกนะครับผมได้ให้โมไปนะครับต่อไปครึ่งควบลูกนะครับและคู่ที่2ให้ต่อวาเลเรนก้านะครับอยู่ที่เสมอควบครึ่ง ก็สำหรับ2คู่วันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับข้อมูลนะครับอาจจะไม่แน่นมากนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดติดๆขัดๆอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับก็ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับใครที่ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับชอบ2คู่นี้แล้วหาที่ลงไม่ได้ก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ i99ms และใครอยากรับเพิ่มเติมอีก2คู่แอดไลน์ส่วนตัวมานะครับที่ sun99ms นะครับ ก็สำหรับ2คู่วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับไว้พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ